อ่าอันนี้เราก็ จะมาให้เงินลุงกล้วยนะครับซึ่งเป็น คนเก่า คนแก่ ที่อยู่อ่ะ
มันยังไม่แก่เท่าไหร่
อ๋อ <laughs> อ่ะลุงผมให้ อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะรับเงินไปอ่ะได้ข่าวว่าเป็นลิเกเก่าไหมเหรอ
ใครบอกใครบอกอ่ะ
ใช่ไหม เดาเอาใช่ปะ
เออ
เขาก็เคยเขาเคยมาอยู่อะไรสะพานใหม่อะไรลิเกคณะอะไรถามดิ
ดาเคาะ เคยนะเคยนะ ลิเกคณะอะไรนะ อ๋อคณะอาแฮม
เล่น เล่นที่ตลาดไทยลงอ่ะ
คณะอะไร
นะ
เล่นอยู่คณะอะไร
ไม่รู้คณะใคร
อ้าววันนั้นยังบอกอยู่คณะอะไรยังจำไม่ได้
อ่าถ้างั้นไม่จำจำคณะก็ได้ร้องกลอนให้ฟังหน่อย
ร้องไม่ได้
ลิเกเลยร้องกลอนไม่ได้
ไม่ได้ก่อนเป็นหมื่น
ไม่ได้กลอนอะไรนะ อะไรนะไม่ได้กลอนอะไร
ไหน
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
โอ้ยก็เต็ม
<laughs> วันนี้จะคุยกันรู้เรื่องวะเนี่ย อายุเท่าไหร่อ่ะลุงก้อย
ไม่รู้ด้วย
แต่ไม่รู้แต่รู้นี่แปดสิบห้า
อ๋อคือพระอาจารย์ถามว่าลุงก้อยอายุเท่าไหร่ไม่รู้ตัวเองอายุเท่าไหร่
แต่แต่คนอื่น
แปดสิบห้าพระอาจารย์บอกแปดสิบห้า
ฮะ
แปดลุงกล้วยอายุแปดสิบห้านะ
แปดสิบห้า
ต้องจำอายุตัวเองไว้นะ
เกิดสองสี่เก้าหนึ่ง
เดี๋ยวผมมาผมจะมาย้ำอายุบ่อยๆอันนี้อายุลุงนะแต่แต่ผมมาย้ำให้โอเคอะ อ่าโอเคก็ลุงกล้วยพูดให้ผมฟังหน่อยฝาก กดไลค์พูดพูดหน่อยฝากกดไลค์ พูดให้พูดหน่อยฝากฝากกดไลค์ พูดเต็มมองหน้าหน่อยให้พูดฝากกดไลค์
ฝากคนไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้กับ
ให้กับ
ช่องไอ้แชมป์
ช่องไอ้แชมป์
น้องขาวน้องขาวโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นลุงกล้วยนะครับเมื่อตอนที่ผมบวชก็อย่างที่เคยลงคลิปไปตอนนู้นพอที่ผมบวชลุงกล้วยก็ยังอยู่ ที่วัดเป็นลูกศิษย์วัดและตอนนี้แกก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะโอเค เดี๋ยวมาหาบ่อยๆนะครับ
อ่า
โอเค
อยู่วัดก็อะไรล้างปิ่นโต
อ่าอยู่วัดล้างปินโตแล้วนะพระอาจารย์ทำอะไรบ้าง
เช้าฉันเสร็จก็ล้างปิ่นโต
ล้างปินโต
เช้าก็ทำบุญกับไปบิณฑบาตกับเรา
อ่าคือจะอยู่กับพระอาจารย์เทิดคือไปบิณฑบาตกับพระอาจารย์บางทีก็ไปช่วยพระอาจารย์นะครับไปช่วยพระอาจารย์อ่าเหมือนได้ของบิณฑบาตใช่ไหมบางทีไปช่วยพระอาจารย์แต่ว่าพระอาจารย์ต้องยกนะครับแต่ตะกล้วยเดิน
เออ
<laughs> ยอกยอกยอก
มีขวดมีอะไรก็เก็บไปขาย
อ่ามีขวดอะไรก็เก็บไปขายนะครับนะ
เก็บไม่ขาย
แล้วเป็นไงขวดขายได้เยอะไหม
นะ
ขวดขวดอะขวดนี่โหแกไม่ค่อยได้ยินขวดแกไม่
บางทีก็ห้าร้อยบางทีก็ สามร้อย
อ๋อนั่นผมขอตังค์มั่ง
แต่ว่าตังไม่ได้เก็บเมียยาที่ทำงานเก็บไว้มีคนเก็บไว้ให้
ฮะ อ๋อ อ๋อมีคนเก็บตังค์ให้ถ้า
ถ้าเก็บถ้าเก็บเองก็กินหมด
เก็บกินหมดถ้างั้น ขายขวดมาได้ขอตังค์มั่งห้าร้อย
อ่ะ
ขอตังค์ห้าร้อยขอตังค์ห้าร้อย
ร้อยไหน
<laughs> โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันพร้อมกันช่องพูดตามพูดตามพร้อมกัน ช่องไอ้แชมป์มาหนึ่งสองช่อง
ช่องไอ้แชมป์
ทำมือด้วย ช่อง
ช่องไอ้แชมป์
<laughs> โอเคบ๊ายบาย